สวัสดีครับเจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับบน Facebook กิตติคนคำนวณครับและคลิปวิดีโอนี้ก็จะ แชร์ไปบน YouTube ด้วยเนาะเป็นแนวทางหวยฮานอยนะครับฮานอยปกตินะครับประจำงวดวันที่3กันยายน 2563 นะครับ ก็ผมไลฟ์สดนะครับนะแต่ว่าผมก็จะพูดไปแล้วก็ วินตัวเลขไปด้วยนะครับเพื่อมันเป็นการเสียเวลานะครับผม ผลฮานอยเมื่อวานนะครับ148นะครับ3ตัวบน148 2ตัวล่าง39มาดูผลงานสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ก็คือ18มาคู่กันกับบนเลยนะครับนะ ก็เข้าอยู่นะ418เข้า3ตัวโต๊ดนะครับ เข้า3ตัวโต๊ดอยู่นะ นะครับมา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอย่างมากก็10นาทีนะครับไลฟ์สดนี้ เตือนก่อนนะครับเป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลหวยฮานอยย้อนหลังเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับเอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้กันแล้วกัน นะครับวันนี้03728นี่คือเลขคาดการณ์ในวันนี้37บน นะครับ3เด่น7รอง28ล่างนะครับ2เด่น8รองนะครับ30 33 37 32 38 20 23 27 22 28นี่คือตัวเด่นนะครับจากเลขวิ่งเนาะ3กับ2นะครับบนกับล่างเนาะ เป็นไปได้ก็ทั้งบนทั้งล่างเลย20ชุด <laughs> กลับด้วยก็40ชุดนะครับมีตัวที่ไม่ต้องกลับคือ32กับ23เนาะ ก็ประมาณ38ชุดเนาะ38หรือ39ชุด38ชุดนะมั้ง นะครับแล้วก็ มาที่ตัวรองก็จะ7 8แล้วก็0 0เป็นตัวรองอันดับสุดท้ายนะครับ70 73 77 72 78 80 83 87 82 88ตัวรองอันดับสุดท้ายคือเลข0นะครับ 00 03 07 02 0โอ้โหต้อง ถูกต้องแล้วกิตติ <laughs> นะครับอ๋อมี สมาชิกเข้ามาชมแล้วขอบคุณมากครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเน้นให้ในวงกลมในวง ไม่กลมสีแดงนะครับสักครู่แล้วกัน ครับขอบคุณมากเช่นกันครับคุณวิไลวันนะครับผม ก็นี่คือ25ชุดจากเลขคาดการณ์5ตัวนะครับ อย่างที่ผมแนะนำในทุกๆครั้งนะครับในทุกๆวัน เพื่อเพิ่มความเป็นไปได้เนาะ25ชุดเนี่ยไม่เยอะนะครับถ้ามันติดมาเนาะ นะครับ บนล่างก็50ชุดเพราะไม่ต้องกลับแต่ถ้า อยากให้ผมเน้นให้นะครับ ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแต่ถ้ามันเข้ามาก็แต่ถ้ามันถูกหวยมาก็ได้กำไรเยอะหน่อย เดี๋ยวมาดูแนวทางเพิ่มเติมก่อนนะ ผมก็จะนำเลขเด่นนะครับมาวินคู่กับเลขดับด้วยก็จะมี3 1 3 4 3 5 3 6แล้วก็39เมื่อวาน39มาบนแล้วเนาะเอามาล่างแล้วเมื่อวานนะครับนี่39มาล่าง2 1 2 4 2 5 2 6 2 9นี่คือ2ตัวทั้งหมดนะครับ35ชุด แต่ผม 35 ชุดเนาะมันก็เยอะเนาะนะผมก็จะเน้นให้ในวงไม่กลมสีแดงเนาะ เน้นตาม เลขวิ่ง4ตัวนี้เลยนะครับ37 32 38เมื่อวานเลขที่ติดเด่นก็จะมี4กับ9ไม่อยู่ในเลขคาดการณ์วันนี้นะครับ เมื่อวาน1 4 8กับ39เนาะ9เป็นเลขดับ4เป็นเลขดับในวันนี้ ผมเน้น34นะครับเพราะ39มาแล้วเมื่อวาน นะหากท่านใดชอบ39ว่ามันจะมาบนอีกก็จัดไป28 23กับ32มาตัวกลับกันเนาะผมก็จะไม่วงแล้วกัน27 20แล้วก็24นะครับ ถ้าจะให้แนะนำนะครับผมแนะนำให้นำไปใช้งาน8ชุดที่ผมวงเนี่ยทั้งบนทั้งล่างนะครับ16ชุดนะครับบนล่าง16ชุดถ้าสะดวกกลับ ก็กลับได้นะครับ กลับด้วยก็32ชุดเนาะ มาที่3ตัวนะครับ3ตัวผมก็จะวินแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามเนาะ0 3 7 0 3 2 0 3 8 3 7 2 3 7 8ครับ7 2 8 7 2 0 2 8 0 2 8 3สุดท้าย8 0 7ทั้งหมด10ชุดเนี่ยนะครับ10ชุดเนี่ย ไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับหากท่านใดชอบเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามก็นำไปต่อยอดได้นะครับนะ ผมก็จะเน้น ชุดที่มีเลข3กับเลข7นะครับก็จะมี0 3 7 3 7 2แล้วก็378นะครับ3ชุดอันนี้จากเลขคาดการณ์5ตัว ส่วนแนวทางเพิ่มเติมก็มีนะครับนะ ผมนำเลขวิ่ง3กับ7วางหลัก10หลักหน่วยตามลำดับเนาะ แล้วก็นำเลขดับ5ตัวนะครับ มาวางหลักร้อย1 3 7 4 3 7 5 3 7เมื่อวาน5ก็มาเนาะมาหลักพันนะครับ แต่ไม่ได้อยู่ใน กติกาการเล่นเนาะ6 3 7 9 3 7เน้นครับเน้นชุดที่มีเลข4กับเลข9แล้วกัน เพราะคาดว่า4กับ9จะมาอีก แต่ไม่รู้ว่าจะมาหลักไหนเนาะ หากท่านใดชอบเลข4กับเลข9อยู่ก็สามารถนำไป วินเพิ่มเติมได้นะหรือจับมาเป็นเลขเด่นก็ได้เนาะ นะครับผมว่าน่าจะเพิ่มความเป็นไปได้ขึ้นไปอีก ยังครับยังไม่จบ ยังมี แนวทางเพิ่มเติมอีกนะครับแนวทางเพิ่มเติมอันดับสุดท้าย ก็คือนำเลขดับ1 4 5 6 9มาวินเป็นเลขชุด2ตัวนะครับ ก็จะได้เพิ่มอีก10ชุดนะ1 4 5 1 4 6 1 4 9 4 5 6 4 5 9 5 6 9 5 6 1 6 9 1 6 9 4สุดท้ายนะครับ9 1 5ทั้งหมด10ชุดไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หามนะครับสำหรับเลขดับ เลขชุด3ตัวเนี่ยมีทั้งหมด25ชุดนะครับ ถ้านำไปใช้งานทั้งหมดนะครับอันนี้พูดถึงการใช้งานเฉพาะ3ตัวนะ ถ้าจะรวมเนี่ยทุนมันก็เยอะเนาะ อย่างเมื่อวานเนี่ยก็เข้าชุดนี้เนาะนะครับ418เนี่ยเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเหมือนกัน ที่25ชุดเนี่ยจะทำกำไรได้เนาะนะครับในกรณีที่มาแบบไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หามนะครับ แล้วก็3ตัวดับ5ตัวดับ5ตัวเด่นนะครับ อันนี้เผื่อฟุกและเมื่อวานก็ฟุกด้วยนะครับโอเคนี่คือทั้งหมดในวันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ